มาอีกแล้วค่ะทุกท่าน หนุ่มผู้มีจิตใจสาธารณะนะคะ เพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะคะ ถนนเส้นทางนี้นะคะ ทุกท่านเป็นเส้นทางที่เราสัญจรไปมาทุกวันนะคะ อยู่ใกล้บ้านเราค่ะ เป็นเส้นทางที่เราสัญจรไปมาไปไร่ไปนาทุกวี่ทุกวันเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้มีโอกาสไปรับจ้างดึงเกรดเดอร์เนาะ ได้ใส่อุปกรณ์ต่อพ่วงชิ้นนี้พอดีค่ะ ตอนนี้ก็รับจ้างเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะกลับบ้านนะคะ ทุกท่าน เราก็เลยดึงสักหน่อยนะคะ เป็นงานดึงข้างถนนนะคะ เพื่อให้ถนนนั้นกว้างขึ้นค่ะ อย่างที่เข้าใจกันนะคะ ทุกท่านว่าถนนค่ะ พอนานวันไปพวกเถาวัลย์พวกไม้ พวกหญ้าวัชพืชต่างๆ ก็จะเลื้อยเข้ามาปกคลุมบริเวณไหล่ทางนะคะ ซึ่งทำให้ถนนนั้นแคบลงนะคะ ทุกท่าน ยิ่งหน้าฝนแล้วเนาะยิ่งแบบ เติบโตเร็วค่ะ วัชพืชทีนี้นะคะ การที่เรามาดึงแบบนี้ค่ะ ทุกท่านก็จะช่วยให้ถนนนั้นกว้างขึ้นนะคะ นี่ค่ะทุกท่าน เขตถนนนะคะ อยู่เลยต้นไม้นั้นไปอีกนะคะ ทุกท่านจ๋าเขตถนนนะคะ อยู่เลยไปอีกค่ะ อันนี้ก็คือ เราก็ดึงดึงนะคะ ดึงดึงเฉพาะพวกหญ้าที่เขาเลื้อยเข้ามาใน ในถนนค่ะ ถ้าเราไม่ดึงค่ะ ทุกท่านถนนก็แคบมากเวลารถบรรทุกมานี่สวนกันไม่ได้เลยนะคะ ต้องจอดนะคะ ต้องจอด แต่อันนี้ค่ะทุกท่านก็จะทำให้เส้นทางการจราจรสะดวกสบายยิ่งขึ้นค่ะ ยิ่งตรงนี้มันเป็นโค้งด้วยค่ะ ทุกท่านเห็นไหมคะ ถ้าโค้งแล้วถนนกว้างๆนะคะ ก็จะเขาเรียกว่ามันก็จะดีค่ะ ดีกว่าถนนแคบๆเนาะ กว้างขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ ปกตินะคะ ทุกท่านเราก็จะไม่ค่อยได้ไปรับจ้างดึงเกรดเดอร์เท่าไหร่ค่ะ ส่วนมากเราจะรับจ้างเป็นงานไถงานปั่นนะคะ งานดึงเกรดเดอร์ก็นานๆจะมีทีนะคะ ซึ่งวันนี้มีคนมาจ้างเราไปดึงเกรดเดอร์ เราก็ถือว่ามีอุปกรณ์อยู่ด้านหลังพอดีค่ะทุกท่าน แล้วการที่เราดึงแบบนี้ค่ะ ก็ดีกว่าไม่ทำนะคะทำดีกว่าไม่ทำค่ะทุกท่าน เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นล้อทางด้านซ้ายไหมคะ นั่นค่ะทุกคนพวกหญ้าพวกวัชพืชเลื้อยมาจนถึงล้อล้อทางด้านซ้ายเลยนะคะ โดยเฉพาะตรงนั้นค่ะทุกท่านเลื้อยเข้ามาลึกเลยนะคะ เวลารถมากระทั่งรถบรรทุกค่ะ ถ้ามาถึงจุดนี้ต้องจอดนะคะ จอดเพื่อหลบหลีกกันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือร่องรอยนะคะ ที่เขาได้ดึงไปนะคะ เห็นไหมคะว่ามีพวกรากวัชพืชยังหลงเหลืออยู่เนี่ยค่ะ นี่คือร่องรอยนะคะ บ่งบอกว่าวัชพืชน่ะเลื้อยเข้ามาถึงตรงนี้เลยนะคะ ทุกท่าน พอดึงออกไปแล้วก็เป็นไงทุกท่าน กว้างโล่งสะอาดตาทำให้การสัญจรไปมาสะดวกสบายยิ่งขึ้น อะไรที่เราทำได้เราก็ทำอะไรที่เราช่วยกันได้เราก็ช่วยนะคะ พี่น้อง บางสิ่งบางอย่างค่ะทำแล้วดีก็ทำนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเรานะคะ ขอบคุณทุกคำแนะนำติชมค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ